สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามานำเสนอการดีไซน์หลอดไฟนะครับ หรือ Lighting Design ของกลุ่มเรานะครับ โดยสไลด์แรกเนี่ย สไลด์แรกเนี่ยจะเป็นการออกแบบห้องของเราห้องนะครับ คือห้องของเราเนี่ยจะออกแบบใช้ขนาดสี่คูณสี่เมตรนะครับซึ่งคือขนาดห้องของความกว้างนั่นเอง แล้วก็ความสูงของห้องเนี่ยใช้ประมาณ สามจุดห้า เมตรนะครับ โดยค่า reflection น่ะ จะมีอยู่ที่ ceiling ก็คือการสะท้อนของเพดานประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การสะท้อนของกำแพงเนี่ยหรือ wall ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการสะท้อนของพื้นหรือฟลอร์เนี่ยจะใช้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย walking space ของเราจะใช้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด เมตรนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบการดีไซน์ของห้องเรานะครับ อันนี้ก็เป็น ค่าในการใช้ค่าการสะท้อนนะครับ ก็สไลด์ต่อไปครับ
ครับผมต่อไปนะครับจะใช้เป็นหลอดไฟที่เราใช้จะเป็นหลอดไฟติดเพดานทั้งฝั่งนะครับ จะใช้รุ่น Lichtman ไนโบสี่นะครับจำนวนสองหลอด กำลังไฟ หกสิบสอง วัตต์ต่อโคมนะครับ แล้ว luminous flux ครับ หรือว่าฟลักซ์ส่องสว่างนะครับจะใช้ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ลูเมนนะครับ ปริมาณแสง ปริมาณประสิทธิภาพแสงนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง ลูเมนต่อวัตต์นะครับ
อ่าหน้าต่อไปนะครับ คือค่าความเสี่ยงความสว่างนะครับ หรือว่า E นะครับ มีค่ามีค่าอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ วัตต์นะครับ เกณฑ์ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะครับ ถือว่าถือว่าผ่านนะครับ ค่า Uniform Heating นะครับ หรือว่าค่า ยู โอ นะครับ มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดหกสอง ครับ เกณฑ์ค่ามากกว่า ศูนย์จุดสี่ คือผ่านครับ ค่า Lighting Power Design นะครับ มีค่า สิบสามจุดเจ็ด วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ พลังงานที่ใช้ต่อปีนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ เกณฑ์น้อยกว่า หกร้อย คือผ่านครับ สไลด์ต่อไปครับ อันนี้คือรูปภาพสองรูปภาพนี้ครับ คือ อ่าห้องที่เราออกแบบในโปรแกรมครับ จะมีภาพประมาณนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่เราใช้ในการนำ ในการออกแบบแล้วก็สร้าง ดีไซน์ Lighting Design ครับ โดย อันนี้ก็คือขนาดห้องของเราที่มีขนาดห้องสี่คูณสี่นะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เมตรครับ ค่า reflection ของเราเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี ceiling เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือการสะท้อนจากเพดานก็คือ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ การสะท้อนเพดานจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ wall ก็คือการสะท้อนของกำแพงทั้งสี่ด้านนะครับ ทั้งสี่ทิศเมื่อเราหมุนออกมาครับ ส่วนการสะท้อนฟลอร์เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือการสะท้อนของหลอดไฟลงไปสู่พื้นนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดย walking space ก็คือพื้นที่ที่เหลือเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ศูนย์จุดศูนย์จุดแปด เมตรนะครับ ก็คือพื้นที่ที่เหลือที่เป็นพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ หลอดไฟของเราก็คือ เราจะใช้หลอด เราจะใช้หลอด Lichtman Nybro สี่นะครับจำนวนสองหลอดที่ติดอยู่กับเพดานนะครับ ก็คือสองหลอดนี้นะครับ โดยมีกำลังวัตต์อยู่ที่ หกสิบสอง วัตต์ต่อดวงโคมนะครับ มันก็จะให้ค่าแสงสว่างประมาณนี้นะครับ จากการออกแบบ ไฟก็จะออกไฟที่เราออกแบบเนี่ยก็คือมันจะส่อง ส่องความสว่างทั่วห้องนะครับ โดยที่ห้องเรานั่นครับ และนี่ก็คือภาพ สอง ดี ของโปรแกรมที่เราออกแบบนะครับ ภาพ สอง ดี ห้องรูมเรานะครับ ก็จะเป็น layout ห้องนะครับ ชั้นวาง ประตู ชั้น หลอดไฟสองดวง โต๊ะ แล้วก็เก้าอี้สองตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ